คลิปนี้เราก็มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับน้องลิซ่ามาฝาก FC ทุกคนกันเช่นเคยค่ะ หลังจากที่น้องลิซ่าได้เปิดตัวอัลบั้มโซโล่ไปค่ะ ตอนนี้ผ่านไปเกือบ 2 เดือนแล้ว แต่ว่ากระแสความแรงของทั้ง 2 เพลงของน้องลิซ่ารวมทั้งเพลง SG ก็ยังคงแรงต่อเนื่องค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะน้องลิซ่าก็ยังคงติดอยู่ในการจัดอันดับมิวสิกวิดีโอที่มีผู้ชมมากที่สุดบน YouTube อย่างต่อเนื่อง และคราวนี้ชื่อของน้องลิซ่าก็ไม่ได้ปรากฏเพียงครั้งเดียวค่ะ แต่ว่าปรากฏถึง 3 ครั้งใน 10 อันดับแรกบนชาร์ตที่มีการแข่งขันสูงที่สุดบน YouTube ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่ากระแสความนิยมของน้องลิซ่าใน YouTube นั้นมาแรงจริงๆค่ะ และจากกระแสความปังของเพลง Money ก็อาจทำให้หลายคนคิดว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงหลักไปแล้ว และถึงแม้ว่า YG จะไม่ได้โปรโมทเพลงนี้อย่างเต็มที่ แต่น้องลิซ่าก็สามารถพาเพลง Money ไปปังระดับโลกได้ด้วยตัวเอง เรียกว่าดังจนฝรั่งต้องยืนงงเลยค่ะว่านี่หรือคือเพลง K-POP ซึ่งก็เป็นการพิสูจน์ศักยภาพของน้องลิซ่าและก็ข้ามขีดจำกัดที่ YG มีให้ตลอดมาค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ เพลง Money ของน้องลิซ่าก็ยังสามารถอยู่บน UK Official Single Chart ซึ่งเป็นชาร์ตเพลงอย่างเป็นทางการของประเทศอังกฤษที่อันดับที่ 54 ซึ่งอยู่บนชาร์ตมาทั้งหมด 5 สัปดาห์แล้วค่ะ และเราก็มีภาพบรรยากาศความปังของเพลง Money ที่ในผับประเทศสโลวาเกียมาให้ทุกคนได้รับชมค่ะ เรียกว่าได้เห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วทั้งยิ้มทั้งดีใจแทนน้องลิซ่าจริงๆค่ะ ที่มีคนรักน้องทั่วโลกแบบนี้และอีกคลิปนึงค่ะ ก็เป็นคลิปเต้นของเด็กๆต่างประเทศที่พากันออกมาเต้น cover เพลง Money อย่างสนุกสนาน เรียกว่าไม่เต้นตามไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะตอนนี้กำลังเป็นกระแสไวรัลไปทั่วโลก และอีกหนึ่งข่าวอัปเดตเกี่ยวกับน้องลิซ่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้ความดังของน้องลิซ่าก็ได้ไปขึ้นปกนิตยสารที่ประเทศกรีซซึ่งลุคนี้บอกเลยค่ะว่าแม่ๆเห็นแล้วต้องใจละลายแน่นอน เพราะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมของน้องลิซ่าเรียกได้ว่าแต่งออกมาได้ลงตัวและเป๊ะสุดๆ เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจขอปรบมือให้น้องลิซ่ารัวๆเลยค่ะ แล้วมาอัปเดตข่าวใน IG ของน้องลิซ่ากันบ้างค่ะ ซึ่งล่าสุดก็มียอดผู้ติดตามถึง 65.9 ล้านคนแล้วค่ะ เรียกว่าเผลอแป๊บเดียวก็มียอดผู้ติดตามน้องพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นแบบไม่หยุด ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าคนมันจะปังยืนเฉยๆมันก็ปังจริงๆค่ะ และงานนี้ก็ทำให้ลามาซีเทเลอร์มากดไลค์รูปของลิซ่าถึง 2 รูป ซึ่งเขาเป็นศิลปินชื่อดังชาวแคนาดา ผู้ร่วมก่อตั้ง XO Record และก็เป็น Creative Director ของนักร้องหลักของค่ายเพลง The Weeknd ด้วยค่ะ และนี่ก็คือข่าวเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ